เปิดตัวสกินใหม่ในบัตรทองคำประจำเดือนมกราคมปี 2565 สกินแรกตกเป็นสกินของควีนกับสกินที่มีชื่อว่าราชินีเงา ควีนกำลังจะเดินครับแล้วก็หันหน้ามาพร้อมกับร้องว่าฮะเหมือนมีใครทักทายก็จะหันมาครับแล้วก็กระโดดหนึ่งทีสกินนี้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับสกินนี้นะครับสิ่งแรกที่แก้วเห็นคือสกินเนี่ยจะมาในโทนสีน้ำตาลสีดำแล้วก็สีทองครับถ้าเราเห็นตอนนี้ควีนจะทำการสวมหมวกครับที่อยู่ด้านบนหมวกก็จะเป็นสีน้ำตาลครับแล้วก็มีสีดำคาดอยู่ด้านบนครับแล้วก็จะมีเหมือนเป็นไอคอนครับเป็นสัญลักษณ์ของซีรีส์นี้นะครับก็จะเป็น โลหะสีทองครับแล้วก็จะเป็นวงกลมนะครับแล้วก็จะมีเป็นทางฝั่งของสีดำด้านในนะครับแล้วก็มีตัวยื่นออกมาแก้ว่าน่าจะหมายถึงเงาครับหรือว่า shadow ครับถ้าเป็นคิงอาจจะสวมเข็มขัดที่มีไอคอนนี้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะถูกอย่างที่แก้วทำนายไว้หรือเปล่านะครับแล้วก็ควีนเรานะครับพอมองลงมาด้านล่างนะครับก็จะเห็นดวงตาสองข้างครับที่แน่วแน่มากเลยนะครับพร้อมที่จะไปโจมตียังหมู่บ้านของศัตรูแล้วก็ทำการสวมหน้ากากครับเป็นหน้ากากสีดำก็ถือว่าเด่นเลยนะครับเราจะเห็นเพียงแค่ดวงตาของเขาของเธอนะครับที่แน่วแน่มากๆเลย แล้วผมของควีนก็จะเป็นสีทองออกน้ำตาลทองทองครับก็จะเป็นสีที่สวยงามเลยนะครับพอดูชุดนะครับก็จะเป็นชุดคลุมนะครับที่ทำมาจากสีน้ำตาลสีดำสีทองครับแล้วก็หน้าไม้นะครับที่ไม่เหมือนใครนะครับหน้าไม้ของควีนที่ใช้อันนี้นะครับจะเป็นหน้าไม้ที่ด้านล่างครับจะมีทางฝั่งของไม้นะครับสอดไว้นะครับเตรียมที่จะยิงเลยก็เป็นหน้าไม้ที่พร้อมยิงเลยนะครับไม้ที่ทำมายิงครับก็จะเป็นไม้แล้วก็จะเหลาแหลมนะครับเหมือนดินสอเลยด้านหลังก็จะเป็นซองครับใส่หน้าไม้นั่นเองนี่ก็เป็นสกินใหม่ของควีนนะครับกับสกินราชินีเงาครับคุณผู้ชมชอบหรือไม่ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกแก้วได้เลยนะครับว่าชอบไม่ชอบคอมเมนต์มาได้เลย พอเรากดที่สกินควีนครับควีนจะทำการหมุนตัวนะครับกระโดดครับแล้วก็หมุนตัวเดี๋ยวแก้วจะกดให้ชมอีกหนึ่งที จะดูว่าเป็นยังไงเนาะเสียงเอฟเฟกต์ก็น่าจะเปลี่ยนใหม่นะ นี่อ่ะอีกที ก็ถือว่าเด่นเลยนะครับทำการกระโดดและหมุนตัวหนึ่งทีจากนั้นพอตกลงมานะครับก็จะเอามือไปจับที่หมวกนั่นเองโอเคก็ถือว่าสวยเลยนะครับสกินนี้นะครับอาจจะดูทึบๆหน่อยเนาะแต่ว่าแก้วว่า detail ใช้ได้เลยตอนนี้เราอยู่ที่ด่านคฤหาสน์ OR แก้วจะปล่อยสกินใหม่ของควีนครับราชินีเงาลงไปด้านบนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงจะมีเสียงเอฟเฟกต์แตกต่างจากเดิมหรือไม่เราไปดูกัน เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับแต่ว่าเสียงยิงนะครับดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนใหม่ลองฟังดูนะ ใช่เสียงยิงมีการเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะเป็นเสียงแซบๆนะครับที่ไพเราะนะครับแก้วชอบมากๆเลยและพอควีนเลือดใกล้หมดครับก็จะทำการใช้ท่าไม้ตายก็จะเสกธนูออกมานะครับแต่ว่าธนูเนี่ยไม่ได้รับการเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะเป็นธนูเหมือนเดิมเลยไม่ได้มีสกินใหม่เหมือนกับราชินีเงา และพอราชินีเงาเลือดหมดครับก็จะทำการยืนครับแล้วก็เอามือนะครับจับไปที่หมวกนะครับแล้วก็ปล่อย หน้าไม้นะครับไปด้านล่างนั่นเอง และนี่คือท่าทางฟื้นฟูเลือดของสกินราชินีเงานะครับเท่ไม่เบาเลยนะครับก็จะนอนอยู่ที่พื้นนะครับแล้วก็เอาขาเหยียบไว้นะครับยันไว้ที่หน้าหมานะครับถือว่าเท่มากๆเลยและคุณผู้ชมท่านใดที่วางแผนจะเติมบัตรทองคำเพื่อที่จะปลดล็อกสกินใหม่ราชินีเงาคุณผู้ชมสามารถที่จะเติมและสนับสนุนช่องแก้วกล้าได้ด้วยนะครับโดยคุณผู้ชมไม่เสียเงินเพิ่มเติมนะครับจ่ายเพียง179 บาทก็จ่ายเพียงแค่179 บาทนะครับได้บัตรทองคำได้สนับสนุนช่องแก้วกล้าด้วยนะครับแก้วก็จะขอบคุณมากๆเลยชมสามารถที่จะเข้ามาในร้านค้านะครับแล้วกดปุ่มตัว C จากนั้นก็กดโค้ดแก้วกล้านะครับ KLAWKLA แก้วกล้าจะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดเลยนะครับจากนั้นกดปุ่มสีเขียวส่งรหัสครับโค้ดนี้ทำงานอย่างไรเวลาที่ผู้ชมใช้โค้ดแก้วกล้าแล้วเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำแก้วจะรับส่วนแบ่ง 5% จากทุกการเติมของชมขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้ามาตลอดขอบคุณจากใจจริงแล้วเรากันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ